โอเค คลิปนี้ก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะ พอเป็นพิธีนะ ให้เข้าใจว่า ขั้นตอนในการหาของ เพชรนะ เป็นยังไงนะ โจทย์มีอยู่ว่าลูกค้าเข้ามาที่ร้านนั้นแล้วอยากได้ต่างหูคู่หนึ่งนะ ข้างละ ห้าสิบ ตังค์นะ คู่หนึ่งก็กะรัตหนึ่งพอดีนะ ก็เขาไม่ได้บอก budget นะ แต่บอกขนาดที่ต้องการมาว่า ห้าสิบ ตังค์ประมาณเท่าไหร่นะ ผมก็ไปหามานะ มี ห้าสิบ ตังค์ที่เป็นน้ำนะครับ E V V S สอง E V จริงๆแล้วอ่ะมันหาเหมือนกันได้นะ ให้มันเป๊ะทั้งสองข้างเลย มันก็ทำได้แต่มันใช้เวลานานนะ แต่ถ้าหาได้ใกล้เคียงก็จะออกมาเป็นลักษณะเดียวที่ผมหานะ ก็น้ำเก้าเก้านะครับเนี่ยน้ำเก้าเก้า V S สอง V S หนึ่ง นะ V V เงี้ยประมาณนี้ หรือจะเป็นคู่นี้ที่เป็นน้ำเก้าแปดนะ แต่เป็น V S สอง V S สอง อันนี้เหมือนกันเป๊ะ หรือจะเป็นคู่นี้นะครับ G นะ น้ำ เก้าเจ็ด นะ G G เห็นไหมครับ V V S V S สอง แต่นี้เป็นน้ำให้มันน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด ตังค์กับ ห้าสิบเก้า ตังค์เม็ดเม็ดใหญ่ หรือน้ำเก้าหก นะ นี่ H นะครับ V V หนึ่ง V V หนึ่ง อันนี้ ห้าสิบ กับ ห้าสิบสอง ผมก็จะมาเสนอเป็นลักษณะแบบนี้นะ ให้เขาดูคร่าวๆว่าคู่นี้เท่าไหร่ คู่นั้นเท่าไหร่ แล้วให้ลูกค้าเลือกเอานะครับ ว่ามันตรงกับ budget เขาขนาดไหน ผมก็จะคำนวณพร้อมกับตัวเรือน ตัวเรือนที่ที่ควรจะเป็น เป็นทั้งตัวเรือนทองขาว pink gold อะไรก็ได้ครับ ตามที่ลูกค้าพอเป็นไอเดียนะครับ ที่อยากจะทำนะ ก็พอสุดท้ายแล้วลูกค้าลูกค้าผมแล้วเลือกเป็นน้ำห้าสิบเอ้ยเป็นห้าสิบตังค์น้ำเก้าเก้าคู่นี้นะ ก็ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็เนี่ยอันนี้ก็เลยทำคลิปเพื่ออธิบายให้คร่าวๆนะว่าผมหาให้ได้นะ ทั้งมีใบ cer และไม่มีใบ cer นะครับ ก็เอาเข้าที่ลูกค้าสะดวกนะ ก็เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเสร็จแล้ว คู่นี้จะออกมาเป็นหน้าตาลักษณะแบบไหนนะ ก็งานก็ประมาณนี้นะครับ แต่ท่านใดสนใจที่จะทำที่ไม่มีใบ cer หมายถึงไม่มีใบ cer จี เอ นะ ก็ทำได้เช่นกัน เพราะผมอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าเพชรเกิน สามสิบ ตังค์ขึ้นทางร้านผมผมผมก็จะหาเพชรให้ มีทั้งทุกน้ำที่ทำที่ทำได้นะ น้ำร้อยเก้าเก้าอะไรประมาณเนี้ย แต่แต่ท่านต้องบอก budget มาก่อนคร่าวๆว่ามันจะอยู่แถวไหน ซึ่งผมก็ต้องทำราคา ให้เหมาะสม ให้ตรงกับ budget และคุณภาพเท่าที่ผมทำได้นะ ก็จะเสนอไปอย่างที่ผมเกริ่นไว้ต้นคลิปเมื่อกี้นี้ฮะ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเรามาดูกันนะว่าไอ้สองเม็ดนี้หน้าตา หลังจากขึ้นตัวเรือนแล้วเป็น whitegold เนี่ยต่างหู whitegold จะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ